ใกล้ถึงช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ ร้านค้าขายเครื่องวัตถุมงคลในจังหวัดจันทบุรีค่ะ ก็ต่างเตรียมสั่งของเพิ่มเข้าร้าน เพื่อให้เพียงพอกับลูกค้าที่จะสั่งซื้อเครื่องไหว้ต่างๆ ในช่วงของเทศกาลตรุษจีนนะคะ และคาดหวังว่าในปีนี้จะมีประชาชนออกมาจับจ่ายในช่วงเทศกาลตรุษจีนกันอย่างมากมายด้วยค่ะ บรรยากาศของร้านค้าขายเครื่องวัตถุมงคลในเขตตัวเมืองจังหวัดจันทบุรีในปีนี้ ถูกร้านค้าต่างเริ่มทยอยสั่งสินค้าเข้ามาเพิ่มภายในร้านเป็นจำนวนมาก เพื่อที่จะให้ร้านค้ามีสินค้าเพียงพอสำหรับลูกค้าที่จะต้องซื้อเครื่องวัตถุมงคล รวมทั้งเครื่องไหว้ต่างๆ เช่นกระดาษเงินกระดาษทอง เพื่อนำไปไหว้บรรพบุรุษในวันตรุษจีน ในวันที่ 31 มกราคม 2557 ที่จะถึงนี้ซึ่งร้านลายมังกรร้านค้าขายเครื่องวัตถุมงคล และเครื่องไหว้ต่างๆ ที่ขายมาอย่างยาวนานกว่า 30 ปี ก็ได้เปิดเผยว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีนในปี 2557 นี้ ร้านค้าได้มีการเตรียมสินค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย โดยมีทั้งเครื่องมงคล กระดาษเงิน กระดาษทอง ศาลเจ้าที่ โคมไฟ และธูปเทียนต่างๆ มากมายให้ลูกค้าได้เลือกซื้อตามความชอบซึ่งจะเห็นว่าในช่วงของเทศกาลวันไหว้ต่างๆ ดังเช่นวันตรุษจีน ร้านค้าทุกร้านค้าจะนิยมนำสินค้า โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่นกระดาษที่เป็นรูปโทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟน iPhone iPad รวมทั้งที่ชาร์จไฟต่างๆ เพื่อดึงดูดใจลูกค้าเป็นอย่างดีอีกด้วย
ก็ดีครับเพราะมันก็เป็นทันสมัยคือว่าเขาโรงงานก็ทำตามแบบกระแสที่มันเหมือนกับทันสมัยหน่อยว่ามี iPad iPhone ที่ให้ใช้เพราะเดี๋ยวนี้ก็มันก็ทันสมัยแล้วนะก็จะมีสิ่งของใหม่ๆที่แปลกๆใหม่ๆขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับครับผม
และในช่วงของเทศกาลตรุษจีนในปี 2557 พ่อค้าเจ้าของร้านขายเครื่องมงคลรายนี้ก็เชื่อว่าบรรยากาศการจับจ่ายของประชาชน โดยเฉพาะคนไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดจันทบุรี ซึ่งทุกคนจะมีการออกมาจับจ่ายซื้อเครื่องไหว้กันอย่างคับคั่ง เหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมา เพราะการไหว้บรรพบุรุษถือว่าเป็นสิ่งที่คนไทยเชื้อสายจีนทุกคนจะต้องไหว้เป็นประจำทุกปีค่ะ
ปีนี้ก็ลงค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับก็นี่เขานิยมมากก็คือเปลี่ยนเจ้าที่นะฮะสันเก่าแล้วเปลี่ยนเจ้าที่หรือบางคนเขาตั้งเจ้าที่ใหม่แล้วก็มีการแนะนำวิธีการให้นะครับว่าตั้งยังไงแบบไหนนะครับแล้วก็เครื่องกระดาษเครื่องไหว้กระดาษก็จะมีพวกชุดจัดสิงเอี้ยในวันไหว้แล้วก็จะมีพวกเครื่องบรรพบุรุษไหว้เจ้ามีพร้อมทุกอย่างเลยครับปีนี้ก็กระจกของที่เป็นมงคลที่จะตกแต่งตรุษจีนทั้งเช่นเครื่องโคมต่างๆนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ที่เป็นมงคลของคนจีนเขานิยมว่าปีใหม่ก็มันก็จัดของให้เป็นสิริมงคลให้แก่ครอบครัวแล้วก็ไหว้เจ้าก็เป็นสิริมงคลแล้วก็เตรียมสิ่งของพวกเครื่องกระดาษเครื่องไหว้เช่นกระดาษไหว้เจ้ากระดาษไหว้พระบุรุษแล้วก็มีพร้อมทุกอย่างแล้วปีนี้คิดว่าน่าจะดีขึ้นนะปีนี้น่าจะคึกคักนะครับ